สวัสดีค่ะพบกับช่อง Two Zister ค่ะกลับมาอีกแล้วกับช่วงนี้ก็คือช่วง Zister React นั่นเองค่ะ ไม่ได้กลับมาทำคลิปวิดีโอตั้งนานนะคะทุกคนค่ะ ก็หายหน้าหายตาไปหลังจากที่เพิ่งจะไปฝึกงานเสร็จกลับมานะคะ วันนี้ก็กลับมาถ่าย reaction ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วค่ะ และวันนี้นะคะ reaction ที่เราจะมาทำกันก็จะเป็นตัว trailer ซีรีส์วายอีกเช่นเคยค่ะ เป็นซีรีส์ใหม่ ใหม่ มากๆของเราแล้วก็เป็นซีรีส์ที่น่าจะมาแรง ในอันดับต้นๆของซีรีส์วายช่วงนี้เลยก็ว่าได้ และเป็นซีรีส์เรื่องล่าสุดจากค่ายดังที่เรารักเช่นเดียวกันก็คือค่าย Idol Factory ค่ะ จากครั้งสุดท้ายจากเรื่องที่เราดูIdol Factory นะคะ ก็คือแอบหลงรัก ใช่ไหมแอบรัก The Series ที่เราดูมานานแล้วจนมันจบไปได้สักพักนึงแล้ว แล้วก็ทฤษฎีสีชมพูที่เราก็ติดตามดูไปแต่ก็ยังไม่จบจนถึงตอนนี้ และวันนี้ทาง Factory ก็ลงซีรีส์เรื่องใหม่มาให้เราได้ดูกันแล้วค่ะ นั่นก็คือเรื่อง The Sign ลางสังหรณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ติดเทรนด์แบบ อันดับหนึ่งแบบ โอ้โหถือว่าดีมากเลยกระแสดีมาก เรา ไม่เสียเวลาละ เราไปดูกันเลยดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไงกับ The Sign ลางสังหรณ์ค่ะ เรามาดูกัน ว่า The Sign ลางสังหรณ์มันจะลางสังหรณ์ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะได้เห็นเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วจากงานสัมภาษณ์แต่ว่ามันนานมากแล้วตอนช่วงนั้นที่เขามีโปรเจกต์เรื่องนี้ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ตามแบบจริงจังเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะเป็นไงเพราะว่าวันนี้มันออกแล้ว ตอนนี้มัน เดินหน้าได้ประมาณ EP 2 แล้ว แต่ว่าเนี่ยยังไม่ดูเก็บเอาไว้ก่อน เพราะถ้าดูปั๊บ ฉันน่าจะทนอยู่ไม่ได้แน่ๆแบบไม่ดูสิเดี๋ยวลองไปดูก่อน แต่เห็นภาพปกซีรีส์แล้วก็คือน่าดูเหมือนกันนะเรื่องนี้มีความแบบไทยๆสูงมากเลยอะ3 2เชียร์เรื่องนี้มีพญานาคด้วย
ชีวิตมึงนี่สิรอดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรได้ขึ้นอยู่กับว่าคืนนี้นี่มึงสิหาเจ้าของสร้อยเส้นนี้เจอบ่เท่านั้นล่ะ
ช่วยด้วยค่ะหลานชายฉันตกน้ำค่ะช่วยด้วยค่ะ
ฉันคิดว่านายน่าจะเป็นเจ้าของสร้อยเส้นนี้
แต่ฉันไม่อยากได้อะ
เก็บไว้เถอะมันจะช่วยคุ้มครองนาย ไว้มีโอกาส
เฮ้ย
เราจะได้เจอกันอีก
มีการแบบว่าให้สร้อยกันแล้วก็ช่วยชีวิตอันใด
พวกคุณกำลังจะเข้าสู่การฝึกนรก 120 ชั่วโมงต่อจากนี้เราจะฝึกกันอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดพักู
โอ้โหค่ายทหารอีกแล้วก
ตั้ง
แม่งในเครื่องแบบอีกแล้วขนลุก กูแพ้คนในเครื่องแบบ โอ้โห ก็ฉากแอคชั่นโอเคนะเนี่ย โอ้
กูชักสงสัยแล้วนะ ว่าทำไมมึงเห็นลางสังหรณ์เกี่ยวกับไอ้พญาบ่อยจังเลยวะ
มันคือลางสังหรณ์แบบเหตุใช่ไหม
พญา
นี่ วิ เชี่ยขนลุกซาว
ที่ผ่านมา
โอ้
ผมพยายามปะติดปะต่อความฝันของผมว่าสิ่งที่ผมเห็นตอนที่ผมจมน้ำในวันนั้น มันคืออะไรกันแน่
มึงวาดรูปผู้หญิงที่ไหนวะ เหมือนไอ้ธารชิบหายเลยว่ะ
วันสารัตเหรอ
ทำไมชื่อเหมือนไอ้ธารเลยวะ
เฮ้ยมึงชื่อวันสาเหรอ เออดิ
มึงเชื่อเรื่องชาติภพหรือการกลับชาติมาเกิดอะไรพวกนี้บ้างไหมวะ
อันน่ะ
กูเชื่อนะทุกอย่างมันอาจจะมีพันธสัญญากันไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้ว
แม่ กูอยากร้องไห้
ชาติที่แล้วเราเคยสัญญาอะไรกันไว้เหรอวะ ชาตินี้มึงถึงได้คอยตามคอยช่วยกูแบบเนี้ย
โอ้
ฉันนั้นเชื่อในลางสังหรณ์มันคือลางสังหรณ์เดินทางให้พบเจอให้รู้ความจริงนั้นเป็นดังลางสังหรณ์มันคือลางสังหรณ์อดีตและอนาคตปรากฏให้ฉันได้รู้ความจริงลา
ขนลุก แค่ซาวดนตรีประกอบเพลงคือขนลุกเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
งสังหรณ์ลาง
โอ้ นี่ มีครุฑกันนาคด้วยเหี้ย ขนลุกอุ้ยเดี๋ยว ทุกคนคะ ขนลุก ขนชัน อุ้ยเดี๋ยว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  อุ้ยเรื่องนี้น่าดู เอาจริงนะคะทุกคนคือช่วงเนี้ยแบบ ซีคือแบบ พอฝึกงานก็เบลอแล้วก็ ซีรีส์ที่กำลังจะดูอยู่ในช่วงนี้ก็มีอยู่ไม่กี่เรื่องแต่บางเรื่องก็เป็นเรื่องเก่าๆที่ ดูให้จบ เพราะว่าดูค้างมาเยอะมาก เฮ้ย ดี เฮ้ยทำไมมันดีอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะโอ้โหพี่เซนนี่อัพระบบแบบ เขาเรียกว่าไงอะเขาเรียกว่านั่นอะ ยกระดับซีรีส์วายไปอีกขั้น เธอ แล้วคือแบบว่า image ในนิยายที่ฉันชอบอ่านอีกหนึ่งแนวที่ฉันชอบอ่านที่เป็นแฟนตาซีอ่ะที่ฉันชอบอ่านมากๆเลยอ่ะก็คือความรักของพญานาคกับพญาครุฑ ใครจะไปคิดว่าในวันนี้มันจะมีแล้วเหรอเนี่ยในวันที่ฉันจะได้เห็นนาคกับครุฑมาอยู่ในซีรีส์วายของฉันจริงๆแล้ว เหี้ยอะไรแกขนลุกนี่ โอ้โหขนลุกยังแบบว่ายังไม่หยุดเลยค่ะตอนเนี้ยขนลุกจริงฮัลโหล เดี๋ยวนะ โอเคอะมากลับมาเรามาดูแล้วเราก็มา ทำการ recap กัน สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ว่าเป็นยังไง ซีรีส์เรื่องนี้ เอาจริงก็คือไม่เคยอ่านนิยายมาเหมือนกันเรื่องลางสังหรณ์ ก็เลยแบบ ดูจาก trailer ไปก่อนนะว่า มันจะเกี่ยวกับคู่พระนายของเราเนาะ อย่างตัวนายเอกของเราที่ เหมือนจะมีเขาเรียกว่า sense ลางสังหรณ์ใช่ไหมที่ไว้แบบบอกอนาคตใช่ไหม เขา ไปช่วยคนคนหนึ่งช่วยเด็กคนหนึ่งไว้แล้วก็ให้สร้อยพระเขาไป แล้วเด็ก ผู้ชายคนนั้นอ่ะก็น่าจะเป็นพระเอกของเรื่องนี้ แล้วแบบไปอยู่ค่ายฝึกด้วยการฝึกค่ายทหารแบบหน่วยซิลเวย โอ้โหแล้วแบบ ตั้งแต่การซ้อมหนักทั้งการใช้อาวุธปืนทั้ง ร่างกายฝึกดำน้ำต่างๆ คือแบบ โอ้โหนักแสดงเรื่องนี้ถ้าจะแบบว่าต้อง ฟิตหุ่นกันแบบหนักแน่ๆนอนเลย แล้วแบบ เรื่องนี้มันจะมีเหมือนคล้ายๆว่า มีความ อะไรนะชาติภพใช่ไหมแบบความเชื่อชาติภพแบบการกลับชาติมาเกิดแบบ มันคือเรื่องราวอดีตแบบว่าทำไม มันต้องยังไง แล้วอาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าแล้วเขาบอกว่าไงนะตัวนายเอกของเราใช่ไหมเขาชอบมีลางสังหรณ์กับพระเอกเราบ่อยๆอย่าง ใช่ไหม มีลางสังหรณ์มี ความรู้สึกแบบว่า อยากจะช่วยเขาปกป้องเขาอยู่ตลอดแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเห็นแต่เขาเนาะ หรือว่ามันเป็นแบบเกี่ยวกับชาติภพแบบอดีตชาติหรือว่าการกลับมาเกิดใหม่อะไรหรือเปล่าหรือต้องมาตามคอยดูแลคอยปกป้องกัน แล้ว ที่ชอบที่สุดของเรื่องนี้เลยนะ ฮัลโหลนั่นก็คือมีความเป็นพญานาคกับพญาครุฑแม่แล้ว CG ดีมากจากที่แบบเห็นในตัว trailer ดีเลย ขึ้นชื่อว่าช่อง3 CG ของเขาดีอยู่แล้วยิ่งเอามารวมกันตอนนี้คือตอนนี้มัน ก้าวข้าม ความแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีแล้วค่ะ ไม่น่าดูไม่อยากดูแล้วอะแต่ว่าตอนนี้มัน EP 2ใช่ไหมเดี๋ยวต้องเตรียมไปไล่ดูแล้วเรื่องนี้ ไม่ได้นอนแล้วค่ะคืนนี้ ดูยาวๆแน่นอนเลย เรื่องนี้ตัวนักแสดง ที่เราเห็นมีคุณหน้าคุณตาอยู่อย่าง พี่บิลลี่ที่เล่น เล่นเรื่องแอบ อะไรวะแอบรัก The Series ที่เล่นคู่กับพี่เซ้งก่อนเรื่องนี้ที่ก่อนหน้านี้เราก็ดูไปแล้วก็มาเล่นเป็นพระเอกเรื่องนี้ แล้วก็อีกคนเป็นนักแสดงคู่เขาเนาะแต่เดี๋ยวเราก็ไปทำความรู้จักกับเขาเพิ่มว่าเขาเป็นใครวิตาคีมีคู่พระนายดีแล้วก็ฉากแสงสี ดี ภาพสวย mood tone จะเหลืองๆนิดนึงแบบ มีความแบบตุ่นๆแบบอบอุ่นอบอุ่นดี พูดว่าไงอ่ะ เออนั่นแหละฉาก CG ดีแล้วเราก็จะมาดูกันว่าเรื่องนี้มันจะเป็นไงเพราะเราเห็นเมื่อกี้ มีฉากโผล่มาในน้ำด้วยแต่ไม่ ขอย้อนดูอีกทีสิ ฉาก ขอพูดอีกเรื่องนึงคือมันมีเห็นเหมือนฉากฝึกเหมือนอยู่ค่ายทหารเนาะ มีความสมจริงอยู่นะแบบ ฉากแอคชั่นบู๊ทั้งในตอนที่ใส่เครื่องแบบแบบเป็น หน่วยรบเลยใช่ไหมก็ ดูแบบว่าสมจริงมากแล้วก็การฝึกมีความเข้มข้น แบบเมื่อกี้เห็นมีท่าไอ้ที่เอาหัวโหม่งพื้นด้วยคือบอกท่านี้โหดนะ โหดโหดมากแล้วก็มีแบกเรือแล้วก็ภารกิจอย่าง กระโดดน้ำซึ่งถ้าดูคินพอสเราก็จะเคยเห็นว่าไอ้พอสมันเคย ภารกิจที่มันจะต้องแบบฝึกโดยการแก้มาเชือกใต้น้ำอันนี้ก็มีเหมือนกันอันนี้ก็ฝึกใต้น้ำเหมือนกันเนี่ยฉาก CG พญานาคคือดีมากพญานาคแบบสวย มาแบบมืดๆนี่แล้วก็ พี่ฟินเหรอ โอ้โห มาแล้วมาอีกคน ไม่ทันดูเมื่อกี้ว่าใครที่แท้ เรื่องนี้พี่ฟินมาเป็นอะไรอะพญานาคเหรอมาเขียวเลย CG เนี่ย CG ตอนของพี่ฟินมานี่ก็สวยสวยแบบสวยมาก นี่ถ้าไปดูแบบระดับจอแบบHD อะน่าจะสวยกว่านี้แล้วแบบเห็นรายละเอียด detail ชัดกว่านี้มากแน่ๆเลยทุกคนนะคะใครที่อยากจะไปดูเรื่องนี้นะคะ The Sign ลางสังหรณ์นะคะตอนนี้มีถึง EP 2 แล้วจากที่เห็นนะคะก็กำลังได้รับกระแสที่ดีมากเลยถ้าจะดูสามารถไปติดตามรับชมดูได้นะคะทุกวันเสาร์เวลา 4:40 น.นะคะทางช่อง 3 หรือว่ากดช่องแอปพลิเคชัน3 plus ก็ได้นะคะแล้วก็เห็นมีเวอร์ชัน uncut ด้วยดูได้เป็น uncut ผ่านช่อง YouTube Idol Factory ได้ฟรีนั่นเองซึ่งดีมากเลยเพราะ uncut แต่เราอยากดูแต่เราไม่มีตังค์ มี uncut ที่แบบดีให้เราดูละเราก็ไปสามารถติดตามดูได้เลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะติดตามพวกเราต่อไปในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิป reaction EP หน้านะคะวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ